กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะกรมนี้ถือได้ว่าเป็นกรมที่อยู่กับท้องถิ่นอยู่กับพี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขแต่สภาพการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันเป็นสิ่งที่เราจะไม่หยุดยั้งองค์ความรู้แก่ข้าราชการท้องถิ่นเป็นเด็ดขาดค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านนฤชาโคสาศิวิไลนะคะท่านจะมาร่วมพูดคุยว่าข้าราชการท้องถิ่นนั้นมีการยกระดับพัฒนาองค์ความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างไรกันบ้างนะคะต้อนรับท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องถือได้ว่าการทำงานของท่านที่ขับเคลื่อนให้องค์ความรู้แก่ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ประจักษ์มากเลยทีเดียวนะคะอยากจะเรียนถามท่านว่ามีการพัฒนายกระดับองค์ความรู้แก่ข้าราชการท้องถิ่นยังไงบ้างเพื่อทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกท่านคะ
ครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีบทบาทภารกิจหน้าที่ที่จะต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเมืองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยที่ทุกท่านใช้เทคโนโลยีกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าราชการเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องมีการยกระดับโดยเฉพาะเรื่องความรู้ความสามารถที่เราจะต้องมีการนำมาอัปเดตให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะกรมเราเนี่ยถือว่าเป็นกรมที่ต้องเข้าไปมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากับการเจริญเติบโตของบ้านของเมืองของชุมชนในทุกๆเรื่องในทุกๆมิติ ตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้ความรู้แล้วก็ยกระดับมาตรฐานของข้าราชการเราครับ
ค่ะอย่างเช่นตอนนี้ AI นะคะปัญญาประดิษฐ์นะคะมีบทบาทมากเลยในการพัฒนาประเทศนะคะทางด้านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้เอามาใช้ยังไงบ้างพัฒนาตรงไหนบ้างไหมคะ
ในส่วนของ AI นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นของเราเนี่ยที่เอามาใช้เด่นชัดที่สุดก็คือเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ของโรงเรียนในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะการปรับมาตรฐานในการจัดทำข้อสอบ จัดทำการเรียนการสอน วันนี้เราไม่ได้ใช้ข้าราชการเราอย่างเดียวนะครับในการออกข้อสอบในการให้ความรู้เด็ก เรายังใช้
ค่ะ
AI มามีส่วนร่วมในการพัฒนาข้อสอบ ในการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อยกระดับให้เหมาะสม เราได้ประโยชน์จาก AI ค่อนข้างมากเลยนะครับ ที่มาพัฒนาทั้งครู ทั้งนักเรียน และก็ทั้งองค์ความรู้ของท้องถิ่นของเราครับ
ค่ะพึงพอใจแค่ไหนคะกับการหยิบยก AI เอามาขับเคลื่อนนะคะเพื่อให้ทันโลกปัจจุบัน
วันนี้เราได้พัฒนาข้าราชการของเราเนี่ยใน ทุกๆสำนักกองเนี่ยให้รู้จักใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี AI โดยเฉพาะในเรื่องของการทำประมวลข้อมูลข่าวสารทั้งหลาย องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านบริหาร ด้านการจัดการ แล้วก็ด้านข้อกฎหมายเนี่ยเราใช้ AI เข้ามามีส่วนร่วมในการประมวลองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ ยกระดับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระเบียบแบบแผนต่างๆ เพื่อให้ทันสมัยกับโลกยุคใหม่นะครับ เราได้ต่อยอดไปถึงระดับผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะท่านนายก ท่านปลัดที่ดูแลในฐานะที่เป็นหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ทั้ง 7,800 กว่าแห่งนะครับ ตรงนี้เราได้ให้องค์ความรู้ท่านเหล่านี้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเตรียมการพัฒนาพื้นที่ ด้านของการเตรียมการยกระดับความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน วันนี้เราใช้ตั้งแต่ในระดับส่วนกลางนะครับ ส่วนภูมิภาคแล้วก็ลงไปถึงในระดับปฏิบัติในระดับพื้นที่แล้วครับ
ค่ะจากนี้ไปเนี่ย AI เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือใหม่นะคะเราต้องมีการควบคุมและดูแลนะคะท่านมีการวางแผนการจัดการควบคุมตัวนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสิ่งหนึ่งที่เรายังต้อง กังวลด้วยความห่วงใยอยู่ก็คือเรื่องของความถูกต้องในเนื้อหา เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีระเบียบข้อกฎหมายจำนวนมากลำพังเราจะใช้ AI ในการช่วยในด้านเดียวเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงไปนิดนึง วันนี้เราทำงานทั้งใช้ AI ในการช่วยในเรื่องของความรวดเร็ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเนี่ยแหละครับยังต้องใช้ตัวคนบุคลากรทางด้านกฎหมายนิติกรทั้งหลายเนี่ยยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ตรวจสอบกับระบบ AI ต้องการที่จะให้เกิดความถูกต้องแม่นยำที่สุดวันนี้เนี่ยเราต้องนำมาตรฐานการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโปร่งใส เรื่องของความเป็นธรรม เรื่องของคุณภาพของการตรวจสอบทั้งหลายเนี่ยเราถึงต้องพัฒนามาตรฐานในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร มาตรฐานในเรื่องของการให้ภาคส่วนทุกๆส่วนนะครับ โดยเฉพาะภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบทุกขั้นตอน ตรงนี้เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่เราจะต้องนำมาใช้ในการทำงานในยุคปัจจุบัน แล้วก็ยุคต่อไปในอนาคตนะครับ
ท้ายที่สุดท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนบ้างคะที่อยู่เคียงข้างกับสธ.ค่ะ
ครับ ระยะนี้นะครับ เป็นช่วงที่เราเตรียมบุคลากร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าขาดแคลนข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น 8,500 กว่าตำแหน่ง เพราะฉะนั้นปีนี้ครับเป็นปีแห่งการที่จะต้องนำข้าราชการเข้าสู่ระบบ ก็จึงได้มีการประกาศสอบข้าราชการท้องถิ่น เพื่อจะบรรจุเข้ารับราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในช่วงนี้ก็ได้เปิดทำการรับสมัครไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มีพี่น้องสนใจมาสมัคร 430,000 กว่าคน เพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนในการบรรจุแต่งตั้งเนี่ยอายุบัญชี 2 ปี
ค่ะ
ก็ประมาณสัก 30,000 ตำแหน่งนะครับ อยากจะฝากบอกอย่างนี้ครับว่าการสอบท้องถิ่นที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีแต่ประเด็นในเรื่องความไม่โปร่งใส ว่าการเข้ารับราชการนั้นจะต้องไปจ่ายเงิน เสียเงินวิ่งเต้น
มีการวิ่งเต้น ค่ะ
ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องที่รับชมรายการนะครับว่าวันนี้ระบบอย่างนี้ในโลกแห่งความโปร่งใสวันนี้มันไม่มีแล้วครับขอให้พี่น้องได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด้วยในการสรรหาบุคคลเข้ารับราชการนั้นเนี่ยเพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราเราคงจะต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถคนที่ผ่านกระบวนการในการคัดสรรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานะครับก็อยากจะฝากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้ช่วยกันตรงไหนที่มีการเรียกรับหรืออ้างว่าจะช่วยพี่น้องได้พี่น้องช่วยแจ้งในทุกๆแห่งทุกๆจุดครับที่เป็นจุดตรวจสอบเรื่องที่รับเรื่องร้องเรียนทั้งหลายขอให้ช่วยกันแจ้งครับเพื่อให้บ้านเมืองของเราโปร่งใสแล้วก็ทำบ้านเมืองของเราให้พัฒนาได้มีคุณภาพมีมาตรฐานอย่างที่เราคาดหวังกันไว้ก็ฝากเรื่องนี้เป็นประเด็นสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนขอให้สอบผ่านแล้วมาเป็นข้าราชการที่ดีกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มาร่วมสนทนากับพวกเราในวันนี้ขอบคุณท่านค่ะ